ไอ้ยมันติดไปนั่งอยู่เนี่ย ออกแล้วมันติดไปนั่งอยู่เนี่ย
อ่า
อืม
จริงๆตอนนี้เนี่ยปกติแล้วมันไม่ออกเลย แล้วเราทำไว้เนี่ยตำหนิ อันนี้ไหลปกติแล้วเนี่ย เนี่ยแทบจะไหลปกติแล้ว
อืม
อันนี้มันเป็นไม่มากในตอนนั้นน่ะ
เป็นไม่มาเป็นไม่มา
มันเป็นไม่มากเนี่ย
ครับอืม
เนี่ยตอนนี้ไหลออกโจ๊กเลยอี
เร็วจังเลย เมื่อวานนี้ไปตรงนู้นสวนมันก็ไปทำมาก็เริ่มมีแล้วนะ
ออกไว้เลือกออกแล้ว
นี่เริ่มออกแล้ว
อืม
อ่ารู้สึกว่าเปลือกยางมันนิ่มขึ้นเยอะไหม
นิ่มขึ้นนิ่มขึ้น
อ่า
อันนี้เริ่มออกแล้วเนี่ย
อ่า
เริ่มออก
นี่เริ่มออกแล้ว
อืม เออเริ่มออกแล้วเนี่ย
เริ่มมาแล้วเนี่ยบำรุงอีกไม่กี่เที่ยวไม่เกินไม่เกินสองเดือนน่ะยังไงก็ปกติ
อืม ปกตินะ
ยังไงปกติแน่ๆ
อืม
เห็นไหม
อืมเริ่มออกแล้ว
อ่า เพราะว่าเป็นพื้นที่เดียวกันก็จริงแต่อาการมันไม่เหมือนกันไงมันหนักมันเบาไม่เหมือนกัน โอ้ถ้าอย่างนี้นี่ชัวร์ดูดิ อย่าอย่าให้โดนแก่นนะ
ไม่ใช่ไม่เป็น
นี่ก็เริ่มออกแล้ว
อืม
เริ่มออกมาแล้ว
เริ่มออกมา
เริ่มออกแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยลักษณะซึมเนี้ยอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะเต็มหน้า จริงๆเนี่ยลักษณะถ้าจะให้มันออกเต็มหน้าเราสังเกตง่ายนิดเดียวหน้ายางต้องขาว
ไม่ต้องขาวนะยัง
เนี่ยหน้ายางเนี้ยต้องขาวจั๊ว
อืม
จริงๆจะออกดีเนี่ยแสดงว่าเชื้อรามันกำลังขับออกมา
ครับ อืมใช่
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะบอกนะให้ทาทุกเจ็ดวันขับให้มันออกมาต้นไหนที่เป็นหนักๆทาไม่ต้องพ่นทาอย่างเดียวทาทุกเจ็ดวัน
อืม เขาเข้าไปเนี่ยทำไมไม่จำเป็นมาถนนทางเพราะว่าตัวมันมันอยู่หลักฐานคนไปดูเนี่ยมัน
เริ่มซึม
มันซึม
เริ่มซึมแล้วเริ่มซึม
ซึม โดนแก่นเลย
โดนแก่นมัน
ไม่ไม่โดนนะ
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่โดนอย่างนี้หนาไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อื
เออโดนเมียโดนงู
ม
เออเริ่มออกแล้ว เออเริ่มออก
นี่ของเรานี่ครั้งนี้ครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งที่สอง เอ้ยอันนี้มันรอดเลยวะเนี่ย
ร่อนไหม
รอดเองเลย
เห็นไหมไม่ต้องแกะผมบอก
อื ม
ไม่ต้องไปแกะเดี๋ยวมันจะหลุดมันเองไม่ต้องกลัว
เออรอดเอง เออรอดเองเลย เออเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้นี่เมื่อกี้มันยังไม่ออกนะมันออกโจ๊กแล้วนั่นน่ะ
เออนึกออกแล้ว
เริ่มมีแล้ว แต่ยางหน้ายางมันใสขึ้นสังเกตนะหน้ายางเริ่มใสขึ้น
นั่นแหละมันแข็ง
หน้าอันหน้าแรกมันมันมันถูกปิดแน่นอนอ่ะ
เออแข็งแข็ง
มันจะออกแข็งแข็ง
แข็งแข็ง
นี่มันนิ่มไม่นิ่มนะลองลองกรีดอย่างเงี้ยมันจะรู้มันนิ่มไม่นิ่ม
เออออกดีว่ะ
ออกไหม
ออกออก
อ่า
ออกไม่ออกออกออก
ออกนะ
ออกออกออก
อ่ามาเที่ยวนี้ออกเกือบทุก
อืม
มาออกออกทุกต้นเลยนะเที่ยวที่แล้วนี่ยังไม่ออกสองนะ
เออเดี๋ยว ผมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรของของสจเขา บริหารที่ประชุมพวกเล่าให้ฟังว่ายังไงก็ไปหาคนหน่อยกันดีเหมือนกันนะ
อืม
เขาเป็นเยอะ
<laughs> กันทั้งจังหวัด
เขาบอกว่าจะหาย
มีคนเคยทำหายไหมอ่ะถามจริงๆอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เคยเจอไหม
ไม่มีไม่
อ่าออกแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมทำออกจริงๆคุ้มเพราะว่า
อ่า
แพงก็คุ้ม
อ่าผู้ใหญ่ถามจริงๆตอนวันแรกที่เจอผมจะเชื่อไหมว่าผมจะทำออกอ่ะ
ไม่เชื่อเพราะว่ามันไปที่ไหนก็ไม่ออกนะ
อ่า อ่าอย่างเงี้ยออกไหม
ออกออก
แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเชื้อรามยังกินอยู่เห็นไหม
อืมออกออก
เนี่ยแต่มันจะขับออกมาเรื่อยๆ
มันนิ่มเหมือนกันนะ
แต่มันนิ่มหน้ายางมันจะนิ่มขึ้นเยอะ
นิ่มเยอะ นิ่มนิ่ม นิ่มเยอะนะ อืมเริ่มออก
เริ่มออกแล้ว
เริ่มออก
นะเริ่มมาแล้ว เนี่ยถ้าเนี่ยจริงๆมันต้องบำรุงซ้ำไงอย่างที่ผมบอกต้องบำรุงต้องอัดปุ๋ยให้มันกินปุ๋ยเข้าไปให้มันช่วย
อืม
อันนี้เรา มันเหมือนเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ เขาเรียกว่าแก้ปัญหาชั่วโมงเร่งด่วน
เพราะอันนี้ใหม่ๆแข็งบึกบึก
มาแน่นอนเพราะเราปิดหน้ายางไว้ไง
อืมแข็ง
นี่ก็เริ่มซึมมาแล้ว
อืม ทีนี้ในนี้
อืม
โอ้ยนี่หนาขนาดดูเว้ย เนี่ยมันไม่ถึงเยี่ยม
ซึมแล้วนะอืม
ไม่ซึมแล้วอย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าออก เพราะว่าถ้ากรีดไม่โดนเยื่อมันก็ไม่ออกม
อืมั
นมันจะมีชั้นยางไง
เมื่อวานนี้ไปสวนนู้นบางลีมาครึ่งเดือนเอง เริ่มซึม
เริ่มซึมแล้วเนี่ย
ออกไหม
ไม่มีเลยนะ
อืมเริ่ม
อ่า
ครึ่งเดือนเอง
ซึมแล้วเนี่ยเนี่ย
เนี่ยออกแล้ว
อืม เริ่มซึมมาซึมออกแล้วเนี่ย
หมดต้นหรือยังคะ
ยังยังเราเราทำไว้หลายต้นนะ
ก็ เริ่มรู้สึกต้นสุดท้ายแล้ว
อีลองอีลองนับดูที่กี่ต้นแล้วหนึ่ง
แปดต้นแล้วอ่ะ
แปดต้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง
หก
สี่
เจ็ดแปดแล้ว
แปดยัง
ครบแล้วครบแล้ว
อ่าลองเรามาดูดิอ่านี้ต้นแรกต้นแรกนี่ออกนะ
อ๋ออ๋อ
อ่าอย่างนี้ออกนะอ่าต้นที่สองออกไหม อ่าต้นที่สองนี่ก็เริ่มออกเริ่มออกแล้ว
อืมหลเนี่ย
ในอีกสักสองเที่ยวเนี่ย
อืม
เต็มหน้าแน่นอน อย่างเงี้ยการันตีได้ อ๋อเราทำไว้เก้าต้นเหรอ
เอ๊ะตอนนั้นไม่ได้ฉีดนะ
เออตัวตัวนี้ไม่ได้ทำ
ตอนนั้นไม่ได้ทำนะคะ
หืม
เพราะไม่ได้ฉีดนั่นเป็นไม่ได้ทำ
ฉีดคราวที่แล้วผมให้เขาฉีด
รอบสองเหรอ
อ่ารอบสองมา
รอบเปล่านะ
ฉีดอยู่
อันนี้
เพราะว่าน้ำยาหมด
เอออันนี้ไม่ได้ทำเนี่ย
ฉีด
อันนี้ไม่ได้ทำจริง
เออไม่ได้ทำ
รอบสองอีไม่รู้นะอ๋อรอบสองทำไหมเหรอ
ผมฉีดไว้พ่นไว้
เหรอ
อ๋อเหรออ๋อ
ก็เก้าต้นพอดีนะต้นเดียว
อืมก็ออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยไอ้ต้นที่ไม่ได้ทำเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวก็รู้มันเป็นยังไง
แม่ที่ปัญหาแม่มันที่ไอ้เมียมันติดเป็นโรคเนี่ยแม่แม่ผมมันก็ต้องไปทุก ทุกสองวันเที่ยวทุกวันเที่ยว
คนที่กรีดยางให้เราเหรอ
ทุกอย่าง
อันนี้ต้นที่สามต้นที่สามนี่ก็ออก
อืม
ไหนดี ออกเยอะเดี๋ยวพี่ใหญ่ช่วยมาลองนะ
ใช้ได้
ใช่ใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ของไอ้สจเขาเขาบอกให้ไป
นี่คะ อ๋ออยู่ถึงไหนคะ
อยู่ตรงอ่างกระพงเนี่ย
อ๋ออ่างกระพง
เออที่นั่นก็มีสองพันไร่ ว่าเป็นเยอะเป็นถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อือหือ
ทั้งหมดเก้า
เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะไปทำ
สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ผมก็ไม่ได้คุยกับทางประธานนะต้องคุยกับทางสจเขา
ไว้ให้ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็ แล้วผมก็คุยกับทาง
นี่ต้นที่สี่อ่าต้นที่สี่นี่ก็ออก
มันออก
ข้างบนยังชลาอยู่เลยเนาะ
เออทาง
มันดำ
มันดำ ต้นที่ห้า ออกไหมออกจก
เปอร์เซ็นต์ยางสวยนะดีเนาะแต่ข้น เนี่ยมองไปไกลดูแบบนี้
คน
เนาะมองจากที่
คน วนสามสี่ทีอ่อน ตอนที่ออกออกไหม
นี่เลยเอง
ออกนี่ตอนนี้ก็ออก
อืม
หมดแล้ว
ตอนนี้เจ็ดออกไหมออกเออ โอ้โหจะออกเยอะเลยนะ
หน่อย
ต้นนี้ออกเยอะเลยนะอันนี้ปิดหน้ายางนานยังไงเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้อันนี้มันมันคิดต่ออีกไงวะไม่ไม่กรีดดีวะไม่กรีดเมื่อคืนไม่กรีดนี่วะ อ๋อจะออกมาเยอะออกมันเอียมหมดแค่นี้ออกหน่อยเดียว ออกแค่นี้ โอ้มันกรีดไปไหนเอาไอ้เอาไปกรีดเลย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปกรีดมันฮะเอาเดี๋ยวเอาถ้วยออกอย่าเพิ่งไปกรีดมันเพราะว่าต้นมันมีปัญหาอยู่
อืม
อย่างน้อยมันต้องใช้เวลาหกสิบวัน ให้มันเต็มที่ก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปเร่งมันแล้วเดี๋ยวปุ๋ยไม่พอแล้วมันจะน็อกไง อ่ะดูสองต้นต้นที่แปด
แต่ตรงนี้ไม่ออกแล้วไม่ออก
ตอนนี้ยังไม่ออก ตอนที่เก้า
แต่เปลือกนิ่มขึ้นเยอะ
ฮะ
เปลือกเปลือกนิ่มขึ้นเยอะ
เปลือกนิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
อืม ออกไหม
ออกออก
มันจะมันจะถึงท่อน้ำยาง
เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้
อืม
เนี่ย ปิดได้สักเดือนหนึ่ง
ครับ
นะกรีดได้ปกติแล้วถ้าอย่างเงี้ย
อืม แล้วเดี๋ยวมันโดนตัวเองนี่
เนี่ยมันจะร่อน
เราลงเอง
อ่ามันจะหลุดออกมาเองไม่ต้องไปแคะมันผมบอกแล้วไม่ต้องไปแคะมันหรอกเดี๋ยวมันก็หลุดมันเองถ้าต้นมันสมบูรณ์อะไรที่ไม่ดีมันจะสะบัดออกหมดอ่ะพวกเนี้ย
อืม
เดี๋ยวค่อยดูใบชุดใหม่แล้วกันมันเป็นยังไง
ครับ